ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีเปิดใต้เบาะแล้วก็เปลี่ยนแบตเองครับ โดยก็จะใช้อยู่ก็มีนะครับ ประแจแล้วก็ไขควงนะที่เราจะใช้ แต่แนะนำว่าให้ยาวกว่านี้หน่อยนะถ้าเราจะใช้ตัวนี้มันสั้นไป เวลาไขก็จะลำบาก เบอร์ที่ใช้ก็จะเป็นไซส์เบอร์12ครับ ก็ตำแหน่งก็เราจะไขจุดนี้เลย เราจะเปิดใต้เบาะ เนี่ยจุดนี้ครับจะมีน็อตอยู่ ก็หมุนไปฝั่งซ้ายนะ ตัวนี้จะสั้นไปประแจสั้นไปแนะนำว่าให้ยาวกว่านี้กำลังดี หมุนไปฝั่งซ้าย นะครับก็หมุนจะมีน็อต อยู่2ตัวนะ ฝั่งตรงท่อนี่แหละที่เราเห็น ครับฝั่งนี้ก็ โอเค ออกละ แล้วก็ฝั่งด้านซ้าย มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งเหมือนกันน็อตที่เราจะขันเบาะออกก็จะมีแค่2ตัวแหละ นะ หมุนฝั่งซ้ายเหมือนกัน ถ้าเป็นประแจยาวๆก็จะได้เปรียบหน่อย ถ้าสั้นมันก็จะติดชุดสี ตัวนี้มันสั้นไปไง ถ้ายาวๆอย่างนี้ก็จะหมุนง่าย อันนี้มันสั้นไป นะ เราหมุนก็แค่นี้ก็ออกละ ง่ายๆเลยนะครับน็อตก็จะมี2ตัวนี้แหละ ถอดเบาะง่ายๆ ไปเดี๋ยวเราจะถอดออกเลย โอเคเมื่อกี้เราใช้ประแจนะประแจมันสั้นไปแนะนำว่าให้ซื้อประแจ ยาวๆหน่อยเวลาเราหมุนจะได้ไม่ติดท่อนะ ก็เลยใช้หกเหลี่ยมก็ได้ หกเหลี่ยมเบอร์อะไรเดี๋ยวดูแป๊บนึง หกเหลี่ยมจะเป็นเบอร์6นะที่เราใช้ ประแจก็หกเหลี่ยมก็ไขได้เหมือนกันนะ นี่ครับหมุนออกฝั่งซ้ายเลย หมุนทวนเข็มนาฬิกานะถ้าหมุนออก ถ้าหมุนเข้าก็ตามเข็มนาฬิกานะ นี่ น็อตก็จะมี2ตัวฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา อันนี้คือออกแล้ว แป๊บหนึ่ง โอเค นี่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไซส์ประมาณนี้ใกล้ๆกันเลย เนี่ยหกเหลี่ยมก็จะใช้ได้ หกเหลี่ยมก็จะเป็นเบอร์6แล้วก็ประแจก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นยาวๆประแจก็จะใช้เบอร์12ตัวน็อตก็จะมี2ตัวไปอีกฝั่งนึง ประแจมันสั้นไปหน่อยเวลาหมุนก็เลยจะลำบาก ก็เลยใช้หกเหลี่ยมตอนแรกก็หมุนคลายออกก่อน คลายน็อตให้มันออกก่อน ก็หมุนออกง่ายๆเลย หกเหลี่ยม จริงๆประแจยาวๆมันก็ง่ายดี ไม่ติดชุดสีด้วย เนี่ย น็อตก็จะมี2ตัวแหละ ที่เราเปิดเบาะเนี่ย2ตัวแค่นี้ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ หกเหลี่ยมก็ใช้ได้หกเหลี่ยมก็จะเป็นเบอร์6ประแจก็จะเป็นไซส์เบอร์12ขนาดเบอร์12ก็จะประมาณนี้หมุนออกได้เลย นะ นี่เราคันออกแล้วนะเนี่ยวิธีเปิดเบาะแล้วขั้นตอนแรก เปิดเบาะแล้วเปลี่ยนแบตเองง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในนี้ ในตะกร้านี่แหละ จะได้หาง่ายๆ เนี่ยพอเราเปิดเบาะเนี่ยเราไขออกแล้วประแจออกนะ ตอนออกแล้วปุ๊บ ยังดึงออกไม่ได้นะยังยกออกไม่ได้นะ ต้องทำไงรู้ไหม กล้องไปฝั่งนี้หน่อยแต่กล้องไปฝั่งนี้ โอเคขยับมาใกล้ เราก็ขยับเบาะโฟกัสที่เบาะนะ ถ้าเรายกขึ้นยกไม่ออกนะเนี่ยเห็นไหม น็อตมันมีแค่2ตัวใช่ไหม เราขยับเบาะมาด้านหลัง ขยับเบาะมาด้านหลังปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้น โอเคแค่นี้ก็จะออก นี่ จะมีล็อกอยู่ตรงเนี้ย ตรงเบาะเนี่ย กล้องโฟกัสเห็นนะ นี่ตำแหน่งนี้พอเรายกปุ๊บมันจะติดพอดีติดร่องนี้พอดี ตำแหน่งจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ขยับมาด้านหลังชึบแล้วก็ยกออก นี่เบาะลักษณะเบาะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ ก็เมื่อกี้ก็จะมีน็อตยืด2ตัว ตรงนี้ที่เราคลายออก2ตัวนะ ให้ขยับมาด้านหลังหน่อยนึงแล้วค่อยยกออก นี่ลักษณะแบบด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราเพิ่งถอดเปลี่ยนไปแล้วนะ วันนั้นเราเพิ่งถอดเปลี่ยนเอง นี่ครับ ของเดิมก็จะเป็นไซส์ 4 แอมป์นะที่เราซื้อใหม่ก็จะเป็น แบตเตอรี่ไซส์ 5 แอมป์นะสังเกตตรงไหน มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะ เราใช้แรงขึ้นกว่านี้ 5 แอมป์12 โวลต์นี่ ตัวเดิมที่ว่ามันติดรถมาจะเป็นแค่ 4 แอมป์ แต่เราใช้ไฟเยอะไง สตาร์ทมือตลอดระบบไฟเราใช้เยอะถอดง่ายๆเองนะ นี่ครับ ก็จะเป็นประแจเบอร์ น่าจะเบอร์10นะน่าจะได้อยู่นะ แจเบอร์10หรือว่าไขควงก็ได้ ไขควงก็หมุนได้กัน เอาไขควงก็ได้ นี่ปุ๊บ มีน็อตตัวเดียว ครับ แล้วก็ยกออก ตรงนี้จะเป็นที่ล็อกแบตไม่ให้ขยับ นะถ้าแบตมันขยับมันก็จะ หลวมอาจจะสตาร์ทไม่ติดประมาณนี้ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วลบเนาะสีดำ อันนี้ขั้วบวก ก็หมุนออกได้เลย หมุนฝั่งลบก่อนก็ได้ ปึ๊บ เปลี่ยนเองง่ายๆเลยซื้อมาเปลี่ยนเองหรือว่าไปเปลี่ยนที่ร้านก็ได้ แต่ด้านในก็ประมาณนี้เลยใต้เบาะนะมันก็จะมีช่องว่างเหมือนเป็นกล่อง เป็นเก็บของในตรงเนี้ย เหมือนเก็บของได้เป็นกล่องเหมือนกัน นะฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ตัวน็อตก็จะมี2ตัวเหมือนกัน บวกลบ โอเค แล้วก็ขยับออก แล้วก็ยกเปลี่ยนแบตตัวใหม่เลย ก็ไซส์ 5 แอมป์นะ ก็ซื้อมาเองก็ดู ขั้วลบขั้วบวก ลบก็จะเป็นสีดำนะขั้วลบ บวกก็จะเป็นสีแดง แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ใส่กลับที่เดิม ไขควง หมุนฝั่งลบไปก่อน โอเคแน่นแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นขั้วบวกสีแดง มันจะมียางครอบไว้อยู่นะขั้วบวก สีแดงๆปึ๊บ แล้วก็หมุน ใช้แค่ไขควงนี่แหละ ง่ายๆ ลักษณะด้านในก็ประมาณนี้โอเคแน่นแล้ว อันนี้เราก็ใส่แบตเรียบร้อย เราก็จะมี ตัวยึด แบตเตอรี่นะเนี่ยใส่ตรงนี้ เกี่ยวตรงนี้ เข้าไป แล้วก็น็อตใส่ เดี๋ยวหาน็อตแป๊บหนึ่งวางไว้ข้างในโอเค นี่ครับ น็อตก็จะมีแหวนรองก่อน แล้วก็ใส่น็อต ไขควงหมุนเหมือนเดิม หมุนเข้าก็ตามเข็มนาฬิกา หมุนไปฝั่งขวานะ ขยับ เราต้องใส่ตลอดนะตัวยึดแบตเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวแบตมันหลวมสตาร์ทไม่ติดอีก แบตเตอรี่มันจะสึกไวกว่า โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อย แล้วก็วิธีใส่เบาะก็ สังเกตตรงนี้ด้านหลัง เนี่ย มันจะยึดกับตรงนี้เลย ตรงเบาะจะยึดกับตรงนี้ เวลาเราใส่เราต้อง ใส่จากด้านหลังมา ตอนแรกเราถอยข้างมาข้างหลังนะ ขยับไปข้างหน้าชุบ แล้วก็ลองยกดู โอ้อันนี้คือหลุดละ เดี๋ยวดูตำแหน่งแป๊บนึง โอเคแล้วก็ขยับมาข้างหน้า ปุ๊บ ติดตะกร้ามองไม่ค่อยเห็น โอเคได้ละ เราลองยกก่อน ยกไม่ได้ละ เราก็หมุนตัวน็อต2ตัวยึด เหมือนเดิมก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง ประมาณนี้ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาให้ทุกคนได้ดูก็จะเป็นวิธีการเปิดเบาะ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะ แบตก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว 5 แอมป์นะสังเกตตรงนี้ บอกเขาว่า5แอมป์ก็ได้ ตัวเดิมที่ว่าติดรถมาก็จะเป็น ขนาด4แอมป์นะ เพิ่มไฟไปอีกแอมป์หนึ่ง ไฟจะได้แรงขึ้นประมาณนี้ครับ โอเค ก็หมุนเข้าก็ หมุนไปฝั่งขวานะกล้องโฟกัสเห็นไหม มาข้างๆนี่ หมุนให้มันแน่นไปฝั่งขวา ประแจจะสั้นไปหน่อยนะแนะนำว่าให้ซื้อประแจยาวๆ อันนี้มันสั้นไปนี่ครับ ต้นคลิปเราก็ถอดไปแล้ว อันนี้ท้ายๆคลิปแล้วก็หมุนใส่เบาะละเรียบร้อย โอเคเช็ค แน่นนะมาอีกฝั่ง ก็ฝั่งนี้ก็แน่นแล้วแล้วเช็คเบาะ ก็เดี๋ยวลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ว่าก่อนที่เราจะ เอาเบาะไปใส่ ช่วงที่เราเปลี่ยนแบตนะใส่ขั้วแบตอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ลองเช็คว่าระบบไฟมันเข้าไหม ก็บิดกุญแจ ว่าเราต่อแบตนะแบตเตอรี่มันเข้าไหม โอเค ก่อนที่เราจะ มาใส่เบาะนะแนะนำว่าให้มาเช็คจุดนี้ก่อนเมื่อกี้ข้ามไป ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ได้ แต่ถ้าเราเช็คก่อนก็ ไม่ต้องมาลื้อเข้าลื้อออกนะ เช็คว่าไฟมันเข้าไหมประมาณนี้เลย ก็เมื่อกี้ก็ลืมบอกไป พอเราไปใส่กล่องเลยไอใส่เบาะไปเลยนะ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้